สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงนักเตะที่เรียกได้ว่าเป็นอนาคตของ Barcelona กันดีกว่า ถ้าให้พูดถึงแบบนี้เนี่ยก็คงนึกถึงได้กันอยู่ไม่กี่คนหรอกครับ นั่นก็คงจะเป็นตัวของเปดี้แล้วก็กาบี้นั่นเอง กาบี้เองเนี่ยก็กองกลางอายุแค่ สิบแปดอะถือได้ว่าเด็กมากๆเลยนะครับ และฟอร์มอันยอดเยี่ยมของเขาเนี่ยก็ทำให้เขาว่าตกเป็นเป้าหมายของทุกทีมเลยนะ ทีมใหญ่ๆเนี่ยก็อยากได้ตัวของเขาหมดเลย และ Barcelona เนี่ยนะครับผมมีโอกาสจะเสียเข้าไปสูงมากๆด้วย เนื่องจาก Barcelona เองเนี่ยประสบปัญหาเรื่องวิกฤตการเงินนะครับทำให้ไม่สามารถลงทะเบียนนักเตะใหม่ได้ ที่กาบี้เนี่ยได้ขึ้นมาเล่นกับทีมบาร์ซ่านะตอนนี้เองอ่ะก็ไม่ได้เป็นสัญญาระดับอาชีพ แต่ยังเป็นสัญญาระดับเยาวชนอยู่นะครับและไม่สามารถลงทะเบียนนักเตะเพิ่มได้ทำให้ตรงนี้เองเนี่ยบาร์ซ่ากำลังจะเสียสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดไป เพราะปัญหาที่ตัวเองได้ก่อขึ้นณตอนนี้เองเนี่ยนะครับผม Chelsea เองก็ได้มีการมาทาบทามมีการคุยกับเอเย่นของกาบี้เอาไว้ถึงสองครั้งแล้วนะครับโดยแน่นอนแหละด้วยความที่ว่าสามารถได้ตัวนักเตะอนาคตไกลคนนี้ไปในราคาฟรีๆเนี่ยทำให้สามารถทุ่มค่าเหนื่อยได้ถูกไหมทุ่มค่าเหนื่อยให้ในระดับที่เรียกได้ว่าจะเป็นนักเตะที่มีค่าเหนื่อยแพงที่สุดในพรีเมียร์ลีกเลยนะครับผมคาดการเอาไว้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ช่วงราวๆ สี่แสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งก็จะแพงกว่านักเตะที่แพงที่สุดณตอนนี้อย่างเควินเดอบรอยอยู่นะครับผมก็แพงกว่ากันขึ้นมาระดับหนึ่งเลยนะตรงนี้เองเนี่ยถามว่าคุ้มไหมนะครับคำตอบก็คือคุ้มอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่า สี่แสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยถ้าปกติแล้วจะซื้อดาวรุ่งที่มีแบบว่า potential ขนาดนี้ค่าตัวที่ถูกประเมินเอาไว้ของกาบี้ก็อยู่ที่ เก้าสิบ ล้านนะครับแต่ถ้าเราจ่ายแค่ สี่แสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยโอ้ยเป็นเงินจิ๊บๆไปเลยเพราะว่าค่าตัวฟรีถูกไหมไม่ต้องจ่ายค่าตัวเนี่ยนะครับผมเอามาจ่ายเป็นค่าเงินเดือนแทนอะก็คุ้มกว่าต้องเยอะเพราะว่า สี่แสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ตีเป็นเงินออกมาแล้วก็ประมาณ ยี่สิบสามล้านห้าแสน ปอนด์ต่อปีนะครับผมถ้าอยู่สัก สาม ปีเนี่ยนะครับก็ประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งในช่วงเวลานั้นเองอะกาบี้ก็คงจะอยู่ในช่วงที่ค่าตัวเนี่ยแพงที่สุดนะแล้วถ้าจะขายต่อเนี่ยก็คุ้มอยู่ดีนะครับตรงนี้เองหลายๆคนอาจจะบอกว่า Chelsea เนี่ยโอ้จะทุ่มไปหรือเปล่าไม่คุ้มหรือเปล่าแต่ถ้ามันได้มาฟรีอ่ะมันก็คุ้มมากๆถูกไหมแล้วก็เป็นนักเตะที่มีมูลค่าขายต่อได้นะครับหลายๆคนบอกว่า Chelsea ควรจะมากู้สถานการณ์ก่อนเอานักเตะที่มีประสบการณ์อะไรที่เอามาแล้วช่วยทีมในตอนนี้ก่อนอันนั้นก็เรื่องนึงแต่ความคุ้มค่าในด้านธุรกิจเนี่ยก็เรื่องนึงเหมือนกันนะครับฟอร์ม Chelsea ตอนนี้ก็ถือได้ว่าน่าเป็นห่วงเลยนะครับผมก็หวังว่า Chelsea จะกลับมายิ่งใหญ่โดยเร็วแต่ตอนนี้บาร์ซ่าคงกำลังนั่งวุ่นกันอยู่เลยนะจะรั้งตัวกาบี้เอาไว้ยังไงนักเตะที่ดูจะเป็นหนึ่งในอนาคตที่สำคัญที่สุดของบาร์ซ่ากำลังจะต้องเสียไปแบบฟรีๆแบบที่ตัวเองไม่ได้เต็มใจแต่โดนกฎการเงินเนี่ยแหละครับมันเล่นอยู่นะครับก็คงต้องรอดูว่าสุดท้ายเนี่ยลาลีก้าจะตัดสินใจผ่อนปรนข้อกำหนดตรงนี้ไหมนะครับถ้าลาลีก้าตัดสินใจผ่อนปรนเนี่ยก็น่าจะช่วยทาง Barcelona ได้ในระดับหนึ่งซึ่งตรงนี้ดูเหมือนว่าจะมีข้อพิจารณาขึ้นมาแล้วแต่ไม่ได้ช่วยแค่บาร์ซ่าแต่ช่วยทั้งลีกเลยนะครับผมถ้าแบบช่วยคนเดียวเนี่ยมันก็จะดูแบบแปลกออกมาถูกไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าจะช่วยอ่ะมันต้องทำให้เหมือนกันทุกคนนะครับผมก็เดี๋ยวคงต้องรอดูแหละว่าลาลีก้าจะมีดุลพินิจออกมาเป็นเช่นไร ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า ถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้ากับรายการ Football World